สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยายหนิงกกตูมค่ะ ยายหนิงก็มากวาดลานพระพรหมนะคะ ทำความสะอาดนะคะ กวาดลานพระพรหมรอ เพื่อนเพื่อนนะคะ เขาจะมีการรำนะคะ วันนี้วันอังคารนะคะ เดี๋ยวก็เก็บธูป ออกก่อนเนาะทำความสะอาดที่ ธูปด้วยนะคะ นี่
มีชุดด้วยไหม
หืม
ไปเอาชุดมาไปจ้างสองคนรำไปต่างหากคน200ไป
มี โอ้โห
ไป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 
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยงั้นเราก็
ไม่รู้ของสีอะไรเจ้าเอาสีของเจ้าแหละ
ไป ใช่ใช่ไป
คอยก็ไม่รู้สีอะไรไปไปรำไม่ค่อยด้วยไป
ไปลำ
มีดูเรื่องมีแต่แนว
โอเค
ไปไปไปจะได้มีรำกัน้
โอ
ทั้งสองคนเลยไป
โอ้โห ทีนี้
ร้องโหเลยไปขี่ไปไวๆเร็วไปเอามาไวๆเร็วเดี๋ยวประกาศ
ดีไม่ดีอยู่ไม่อยู่ โอ้โอ้ โอ้ยไป โอ้ใช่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 โอ้ย
ไปเอาเสื้อมาก่อน
ต้องรีบวิ่งรีบวิ่งแล้วล่ะ
เออไปไปไป
รีบวิ่งรีบวิ่งไปแบบจรวด <laughs> เร็วมาก รวดเร็วมาก
เออเดี๋ยวรอเสื้อด้วยครับ
โอเคค่ะย่าหนิง
ค่ะ ฮะ
ให้มาเสื้อขาวมาให้กันต่อ
เอาก็ได้ยินเขาบอกว่าเสื้อเหลือง
ก็เสื้อขาวมาหลังก็ต้องมีสิ
เออ ก็ได้ยินว่าเสื้อเหลืองเขาเลยไม่ไปเอาให้เขาก็เลยว่าได้ยินว่าป้าเหลือง อืม
อาทิตย์หน้าเสื้อขาวเหรอ
เอออาทิตย์หน้าเสื้อขาว นี่นะคะ
มาพรุ่งนี้นะมาให้เลยจะได้ซัก
บอสนทีสั่ง ให้มาลำด้วยนะคะ เราก็เลยกลับด่วนเลย กลับด่วนมาเลยกำลังมากวาดมาถูเสียพอดีเพื่อนบอก กลับไปแล้วมาลำด่วน
ลากเอา
รีบ มาลำเลย นี่
พี่แดงก็ใส่เสื้อเหลืองกับเขาด้วยนะ
พี่แดงก็ลำแน่ เรื่องมาแล้วอ่ะ
ก็ลำไปโยกโยกไป
การลำนะครับ
นะคะ โอ้ นี่ค่ะ โอ้โห
อ่ะค่าตัวเอาแม่นะ
โอ้โห ขอบคุณนะคะ บอสนาทีพรให้บอส100 บาท โอ้โห ขอขอบคุณค่ะ ขอให้บอสร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง
สาธุธุสาธุสาธุ
จ้า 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 รวยรวยเลย ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเด้อ
สาธุสาธุ
<laughs> จ้า โอเค นี้จะต้องไปยวกยวก โอ้โห แห่ตั้งแต่บ้านพุ่นเบิ้งเอาเจ้า
ก็เหลือ
รถแห่จากบอสสั่งมาโดยตรงแล้วใครไม่เต้นไม่ได้
ต้องเต้นนะพวกนี้ต้องเต้นนะ
บอส บอสบอกใครไม่เต้นไม่ได้
พรุ่งนี้ ใส่ชุดลำ
เออเราไปเต้นเลยเนี่ย
เออเหรอ
เออ
เออแมนเนาะแมนเนาะอาจจะเท่ดีเนาะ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 
เออ เนาะเนาะ โอ้แมนแห่นาคเนาะต้องใส่ชุดลำแห่เลยเนาะ เออ
ใส่เสื้อขาว
คือ
เอาชุดขาวแมนเอาชุดขาว
เอาเสื้อขาวเนาะโอเค ใช่ใช่
พรุ่งนี้ใส่ชุดขาวลำกัน
ใช่
ใช่ใช่
ใส่ ใส่ชุดขาวไปแห่เลยไง
ถ้าเราเป็นเสื้อยืดก็ได้ใช่ไหมให้มาใส่ไม่เอาเนาะโอเค
ไหม แต่กระโปรงกระโปรงกระโปรงเออ
โหกระโปรง
ผ้าถุงเออผ้าถุงกระโปรง
ผ้าถุง
สีอะไร
ผ้าถุง
ผ้าถุงแบบนี้แหละแต่ว่าให้ใส่ชุดขาว
นี่แล้วนาที
อืม
อันนี้บอก
เออผ้าถุง
อืม
พรุ่งนี้
นะคะนี่ก็คือชุมนุมนะคะ
แดนใหม่มี
นี่ไงเออ
หลังจากที่ลำเสร็จนะคะ หน้าบ้านลุงนะคะ
สีขาว
สีขาวฉันไม่ได้เอาสีขาวมา
อ่า อ่า
เสื้อขาวก็ได้
แต่ให้เป็นผ้าถุง
เดี๋ยวค่อยจะเอาออกมาให้ยายซอ
เออ
อืม
ถ้ามันนั่นก็เสื้อสีขาวยืดก็มียายซอก็มี
ไม่มันไม่เหมือนเขาเออ
แต่ก็พร้อมใจ
มันไม่สวย มันต้องเอาสีขาวเหมือน เพื่อนเพื่อนหน่อย
ใจรถเห่
อืม
ถ้าไหนก็ได้ขอให้เป็นชุดขาวเอาไปตามสบายเลยไง
แต่ถ้าเป็นกระโปรงนะมีกระโปรงนะมี
เด่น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 
อืม พูนแดนแดนเดี๋ยวยายแตงโมเอาลองแดนมึงดูยายแตงโมพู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 น
เดินได้ไหมเนี่ย เดิน
โอ้พูนพูนแดนท่าแล้ว
สั่นเลย
งานบวชต้องสีขาวงานบวชต้องสีขาว
เอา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 โอ้ โอ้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 ยโอ้โหแดนท่าแล้วแดนท่าแล้ว
สั่นเลย สั่นเลย สั่นเลย
แดนท่าแล้วผุนยายซอก็สั่นท่าแล้ว
นั่นที่พี่หนนปซ้อม
เขาว่าอะไรเข้านะมั้ง
เราก็ใส่เลย
อ้าวโหโอ้โหโอ้โหโอ้โหซ้อมไว้แต่เดี๋ยวนี้เลยรถแห่
สั่นเลย ซ้อมไปเลย
จะแห่นาคซ้อมไว้
ขอให้มันมีเพลงมาเดี๋ยวมันเป็นทุกจังหวะแหละมีแต่รำนี่แหละ
เออ
ได้หมดทุกทาง
ไม่เป็น
เออใช่
เพลงนี่แหละที่รำไม่เป็นน่ะแต่เพลงที่เอามาจากโน่นน่ะเป็นหมด
เป็นหมดเลย
ท่าอะไรก็เป็นหมด
แล้วก็ไปตั้งหน้าตั้งท่าหน้าแล้วก็ลำเป็นแถวอยู่ตรงนู้นเลยเหมือนที่เราลำแห่เหมือนที่เราลำแห่ไอ้ที่ไปไอ้แห่ไปไอ้ วันที่อันเปิดงานน่ะนะ
โอ้ อันนั้นนะเนาะเนาะเนาะอันที่
เออวันที่เปิดงานไอ้กีฬาน่ะเมื่อกี้นี่น่ะ
หลายๆนะเนาะพระฝนที่เขาแห่ก็ ที่เขาฟ้อนไป
เราเปิดงานกีฬาน่ะแล้วฟ้อนก็ไปถึงเราก็เอาท่านั้นเลยลำไปนั้นเลยเออ
งาม เออ ลำไปท่าเดียวที่เขาหยางไป
ใช่
เคนยังมี
ไกลๆ
ใช่
อันทูบยังมีกิฟ
ไปเลาะอ้อมโบสถ์เลยโอ้โชคดีโชคดีค่ะบอส
ปลอดภัย
จ้า
พรุ่งนี้มาบอก
ฮะ
พรุ่งนี้พี่แดง
โอ้
ปตอ
ก็ไปครับ
เอาตังก่อน
โอ้
เดี๋ยววันหลังมาให้ก็ได้
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
7 บาท
ไม่ลืมไปที่ยิงเต้น
ไม่เป็นไร
ยิงเต้น ยิงเต้นเดินออกมาเลยเนี่ย
โหวันนี้เนาะย่าหนิงเป็นไงบ้างวันนี้
อืม เป็นไงบ้างวันนี้โอ้ยขับร้ถแบบ 800,000เลย
โอ คืน คืน พอมาถึง
<laughs> บอสบอก สั่งกลับด่วนเลยไปไหนไปเปลี่ยนชุดด่วนเลย
ไปเอาชุดเหลืองมามีไหมชุดเหลือง
ใส่
โอ้ก็มีอยู่แล้ว
ขับ คอยกระรถขั้นเก้าคอยกระเลน800,000บิดจำขั้นเร่งกักเลยกลัวไม่ทันไปนะเดี๋ยวไม่ทันต้องไปเดี๋ยวนี้บอสสั่ง
กลัวไม่ทันบอก
งานด่วนครับ
คอยกับ งานด่วนนะ
งานด่วนคำสั่งด่วน
คอยกับจับบิดคันเร่งจำคันเร่งกักแม่
ย่าหนิงไม่เคยขับมอเตอร์ไซค์ห้างก็เอาไปเลยค่อยยังไม่ได้ขึ้นยังไม่
<laughs> แม่ถิน
ก่อนแล้ว นี่ไงมันออกเมื่อคืนไง
แม่ถินยังไม่ขึ้นเลย
มันออกเมื่อคืนไงบอส
เหรอ
42
โอ้โห 42นี่เหรอเมื่อคืนนี้น่ะ เจ็บใจจังเลยไม่ได้ซื้อ
เวลาเจอกันนะเวลาเจอกันก็มีความสุขเนอะ
อืม
ใช่
เออ
มีความสุขมี
นี่ อ่า
มันไม่รู้สึกว่า
อาทิตย์หน้าไปอยู่กับประปาน
ดีใจเนอะ
ใช่ ว่าเราไปโน่นก็นะ
ไป
กับปานภาค
ก็ไม่ได้ เยอะนะคะคนที่อยู่ของ
ต่างหากนะ
ค่อยก็จะไป นู่นกับที่นี่มาเขาก็เลยไม่ได้อยู่มาอยู่พี่แล้วมากรีดยางเขาก็จะไปเอาชุดอะไรมารอบนึงค่ะ
เอาก็เอาผู้ไปล้ำมานี่แหละเขาว่าล้ำ
อืม นี่นะคะ ก็
พรุ่งนี้เราเปลี่ยนเนาะใส่ชุดขาวแดนเต็มที่เลย
เออ
เนียนแดนนะ
แดนเต็มที่เลย โยกเต็มที่เลย
ก็คนดูเยอะ
โยกจนเมื่อย
สงสัยเขากลับมาจะกินยาปวดเข่า
โมแมนบอกมันสิดี
เนาะดีแห้งดีแล้วเพราะ
โอ้มันยืดมันหายเลยเด้
เราไปทำบุญเราดีดออกไงเนาะ
เออ มันดีดออกมันหายเลยเด้ โอ้ เต้นแรงยิ่งหาย
เอาว่าขึ้นรถ ไปเอาที่
อ่า
ใครจะไปลำที่นี่ไปเนาะมัน3 ชั่วโมงถึงแล้ว
โอ้ ย
กิโลนะพี่แดง
ถ้าจะลำตั้งแต่นี้ไปนะพอดีพระนะเพื่อนบ่ท่าแล้ว
ให้ถึงวัด
ใช่
แต่ว่า
3 โมง
เดินช้าๆไปก็ได้เนาะวิ่งช้าๆไป
เออไป
เฮาขี่รถไปแต่พี่แล้วก็ไปหื้นแห่นะฮะ
เออ ใช่ใช่
เมื่อพละแห่ไปแต่พี่ชมพูละเทคแบบละหอดอยู่บอก
โอ้ย2 กิโลกว่าผู้ใดเนาะ
อันตอนนั้นน่ะสักกิโลจะเอาก่อนมันน่ะ
อืม
โอ้ยถ้าตี
อันนี้ทำงานโบ๊ทนะงานบุญ
5มันก็ถึงอยู่หรอกแต่ว่ามันเหนื่อยนี่แล้ว
ไก่อยู่ในนอก
อืม
งานบุญเปรียบเคบวะ
อืม
บุญกฐินเนาะ
ใช่
นี่มันต้องเอาให้ทันเวลานี่
เออ เออ ใช่ นี่นะคะ
มัน
ประมาณนี้นะคะ
ไป
เพราะว่าอยู่ที่บ้านก็มี
คลิปนี้ก็นะคะค่ะ
ได้
ก็
ที่บ้านก็มีก็ลูกพี่ลูกน้องอะไรก็บนด้วยกัน
มาหน้าบ้านลุงพลนะคะบอสสั่งกลับบ้านด่วนนะคะ เราสองคนก็ต้องวิ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์
พร้อมกัน ก็คืนนั่นแล้วพร้อมกันเลย
ขี่รถมอเตอร์ไซค์คันห้างเหาะไปเลยเมื่อกี้นี่
ที่บ้านก็บ้านที่ปั๊มน้ำมันนั่นแหละคนที่
ค่ะก็เลย
เอาบอกกลับเลยบอกไม่ได้มาบอกมือ
บวชสอง นะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ใช่
ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ